มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในบ่ายของวันนี้ก็คงจะไม่พ้นเรื่องราวของทางด้านโควิด สิบเก้า ก่อนเลยนะครับ
ครับ
ก็คงจะต้องเริ่มต้นจากจังหวัดอุบลราชธานีเราก่อนนะครับว่าอุบลเรานี้ล่าสุดตัวเลขเพิ่มขึ้นมากี่มากน้อยนะครับและอยู่ในพื้นที่อะไรบ้างก่อนที่เราจะไปดูมาตรการต่างๆที่ออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับจังหวัดอุบลเรานะครับในบ่ายของวันนี้นะครับตัวเลขออกมาจากการแถลงข่าวนะครับมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นในวันนี้เฉพาะวันนี้ สิบเอ็ด รายด้วยกันนะครับสิบเอ็ด
สิบเอ็ดราย
รายด้วยกัน แล้วก็ยอดรวมสะสมนะครับ สองร้อยสาม รายนะครับยอดรวมสะสมก็ สองร้อยสาม รายโดยที่เพิ่มขึ้นมานี้ก็ไปเพิ่มขึ้นอยู่ เดิมทีนี้คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง รายนะครับตอนนี้เพิ่มมาอีก สิบเอ็ด ราย ก็มีรายที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นี่เป็นเพศชายอยู่ที่ตำบลบ้านแดงนะฮะอำเภอตระการพืชผลนะฮะสัมผัสผู้ป่วยอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ รายที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่นี่ก็อยู่ที่บ้านแดงเหมือนโอ้โหอยู่บ้านแดงนี่เข้าไปสามคนเลยนะครับตระการพืชผลนะครับ
ครับแต่การนี้เยอะเลยนะ มาเป็นกลุ่มเลยนะนี่ครับ
แล้วก็หนึ่งร้อยเก้าสิบหกนี้ตระการพืชผลเหมือนกันอยู่บ้านคำเจริญทีนี้ครับโอ้ตระการนี่เรียกว่าตั้งแต่อันดับที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าอยู่ที่ตระการพืชผลหมดเลยนะครับแล้วก็
ครับ บ้านแดงเยอะที่สุด
หลังจากนั้นก็มาอยู่ที่อำเภอเมืองครับเป็นเพศชายอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีสัมผัสผู้ป่วยจากกรุงเทพมหานคร สองร้อยเอ็ด รายนี้เป็นเพศหญิงนะครับอยู่อำเภอเมืองเหมือนกันรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอุบลรักษ์ครับสัมผัสผู้ป่วยในจังหวัดอุบลนะครับสองร้อยสอง รายที่สองร้อยสองรายนะครับอยู่ที่เดชอุดมนะฮะตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเดชอุดมกลับมาจากกรุงเทพแล้วป่วยครับรายที่สองร้อยสามนะครับเป็นเพศชายอยู่ที่ทุ่งศรีอุดมนะครับรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเดชอุดมเหมือนกันกลับมาจากจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับ
นะฮะรวมแล้วก็สองร้อยสามรายมีผู้ติดเชื้อเพิ่มทั้งหมดสิบเอ็ดรายด้วยกันนะครับ
อืม
จากหนึ่งร้อยเก้าสิบสองกลายเป็นสองร้อยสามรายครับ
เฉพาะ เฉพาะวันนี้สิบเอ็ด
เฉพาะ
ราย
ครับ ทีนี้ในส่วนของทางด้านทั่วไทยทีนี้ครับทั่วไทยนะฮะ
อือฮึ
ทั่วไทยก็ประกาศสักนิดหนึ่งก็แล้วกันในส่วนของทั่วไทยวันวันนี้นะครับทั่วไทยนะครับ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายเพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับเมื่อวานนี้ ลดลงนะฮะลดลงจากวันที่ยี่สิบห้านี่ สองพันสี่ร้อย ก็ดูเหมือนว่าแนวโน้มจะลดลงตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ลดลงมานะครับเพราะว่าไอ้ที่ top five นี่ก็คือสูงสุดยี่สิบสี่เมษายนนี่ สองพันแปดร้อยสามสิบเก้า รายมาวันนี้เหลือ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายครับ ส่วนจังหวัดที่ติดอันดับนะฮะ top five ครับกรุงเทพมหานครนี่
น่าแน่นอนแล้ว
ตอนนี้อยู่อันดับหนึ่งอันดับสองคือนนทบุรีอันดับสามสมุทรปราการอันดับสี่ปทุมธานีอันดับห้าชลบุรีอันดับหกสุราษฎร์ธานีอันดับเจ็ดสมุทรสาครอันดับแปดเชียงใหม่อันดับเก้านครราชสีมาและก็อันดับสิบคือพระนครศรีอยุธยาครับ
ครับ
โดยกรุงเทพนี้มียอดรวมสะสมแค่ห หนึ่งหมื่นหกสิบเก้ารายเองนะครับผม
อื ม
ทิ้งห่างเพื่อนฝูงเยอะเลยนะครับนะฮะชลบุรีนี่อยู่ที่เอ่อ
นนทบุรี
เชียงใหม่นี่ก็เชียงใหม่นี่ สามพันสองร้อย ยอดรวมนะ สามพันสองร้อยเก้าสิบสอง ราย อันดับสามนี่กลายเป็นชลบุรีครับสองพันสี่สิบสาม
ครับ
รายครับ แต่ว่าถ้าเผื่อเฉพาะวันนี้นะครับสูงสุดกรุงเทพนนทบุรีที่เรากล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ครับ
อือฮึ
อุบลเรานี้ยังจิบจิบอยู่นะฮะ
ยังไม่ติด ยังไม่ติด
ยังไม่ติดอันดับครับผม ยังไม่ติดอันดับ
ใจเย็นไม่ต้องรีบก็ได้นะ
ครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะฮะ อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจว่าเราจะไม่ทันเพื่อนนะครับ
ครับ
อ่ะ ทีนี้เราไปดูโคราชทีนี้ครับ
ครับ โคราชนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าห่วงนะนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่แจ้งไทม์ไลน์นะครับ ว่าคุณไปไหนอย่างไรเวลาติดเชื้อนะครับ มันมีผลกระทบต่อผู้ที่ใกล้ชิดคุณด้วยนะครับ อย่างโคราชนี่เขาก็มักงัดไม้แข็งทีเดียวนะครับ จากไทยรัฐออนไลน์นะครับ บอกว่าผู้ว่าโคราชงัดไม้แข็งจำคุกหนึ่งเดือนปรับ หนึ่งหมื่น พวกปกปิดไทม์ไลน์นั่นไงนะครับ โดยทางผู้ว่าราชการนครราชสีมานะครับออกประกาศคำสั่งลงโทษผู้ปกปิดไทม์ไลน์จำคุกหนึ่งเดือนปรับ หนึ่งหมื่น นะครับ หลังบุคลากรทางการแพทย์นะครับ มีความเสี่ยงสัมผัสติดเชื้อโควิด สิบเก้า จนต้องกักตัวกว่า สองร้อย คนด้วยกันนะครับ โดยในวันนี้นะครับ ยี่สิบเจ็ด เมษายน นายวิเชียรจันทรโณทัยนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับ ออกมาบอกว่า ได้เสนอที่ประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อนะครับ ออกประกาศคำสั่งลงโทษบุคคลที่จงใจปกปิดไทม์ไลน์นะครับ หรือไม่ให้ข้อมูล ไม่ให้ข้อมูลที่เป็นจริงแก่เจ้าพนักงานควบคุมโรคนะครับ ในการสอบสวนโรคตามพรบควบคุมโรคมาตรา สี่สิบเก้า นะครับ ฐานไม่ให้ข้อมูลที่แท้จริงต่อเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อนะครับ มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ เพื่อมาตรการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อโควิดเป็น อ่า เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เนื่องจากก่อนหน้านี้นะครับ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ รวมทั้งกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ ไม่ให้ความร่วมมือในการเปิดเผยข้อมูลประวัติการเดินทางนะครับ การเข้ามาในพื้นที่เสี่ยงนะครับ เจตนาปกปิดข้อมูล
อืม
ส่งผลให้บุคลากรทางการแพทย์มีความเสี่ยงต่อการสัมผัสเชื้อนะครับ จนต้องมีการกักตัวถึง สองร้อย คนทีเดียวนะครับ ซึ่งกระทบต่อการให้บริการทางการแพทย์นะครับ จึงต้องมีการมีบทลงโทษขั้นเด็ดขาดด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่นครราชสีมานะครับ มีผู้ติดเชื้อกระจาย ยี่สิบหก อำเภอนะครับ จากทั้งหมด สามสิบสอง อำเภอ มีผู้ติดเชื้อระลอกใหม่นะครับ สะสม สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ราย รักษาหายและ แปดสิบแปด รายนะครับ ยังรักษาตัวอยู่ สามร้อยเจ็ดสิบแปด รายนะครับ เสียชีวิต หนึ่ง ราย ขณะที่การบริการตรวจเชื้อของรถนะครับ ของรถตรวจชีวนิรภัยนะพระราชทานนะครับ สามพัน สามพัน สามพันสามร้อยสิบ รายนะครับ พบติดเชื้อ แปด รายด้วยกันนะครับ นั่นคือโคราชนะครับ เขาจริงแล้วนะนะครับ ในเรื่องของปกปิดข้อมูลนี้ไม่ได้ทีเดียวมีความผิดนะนะครับ
ครับ จากทางด้านโคราชนะครับ จากทางไทยรัฐนะครับ ทีนี้เราไปดูสถานการณ์นะครับ ว่าเขามีการอัปเดตข้อมูลล่าสุดออกมาเรื่องราวของการคุมเข้ม ตอนนี้คนไหนออกจากบ้านต้องสวมแมสนะครับ
ใช่ครับ
แม้แต่ว่าขับรถอยู่คนเดียวก็ต้องสวมแมสด้วยนะครับ บางบางฉบับบอกว่าต้องสองคนขึ้นไปถึงจะสวมแมส แต่บางฉบับบอกว่าทางการนี่ขอร้องเลยแม้แต่คนเดียวก็ให้สวมแมสนะครับเพราะว่าถ้าเผื่อเราสวมแมสแล้วนี่ก็ปลอดภัยมากกว่า
ก็สวมใช่ไหมโอ้นะ
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะมีผู้โดยสารขึ้นมาหรือไม่ หรือว่าอาจจะต้องมีคนอื่นมาใช้รถเราด้วยแบบอย่างนี้เป็นต้นครับแต่ว่ากฎหมายบอกว่าสองรายนี้ต้องสวมแมสครับ
ครับ
ก็เลยมีการอัปเดตกัน ห้าสิบสอง จังหวัดคุมเข้มต้องใส่แมสออกจากบ้านไม่ใส่มีโทษครับ และก็โทษนี่ก็คือปรับด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าดีแต่หูนะครับ บางคนโอ้เดือดโทษก็ดีแต่หูนั่นแล้วท่านอย่างไรก็สิเคเข้าตี้ท่านครับผม
เขาบ่เขกเขาได้
นะครับ นะครับ
<chuckles>
จากทางด้านข่าวสดรายงานออกมาบอกว่าสบคอัปเดต ห้าสิบสอง จังหวัดต้องใส่แมสออกจากบ้านเผยใครไม่ใส่หน้ากากอนามัยมีโทษหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดไม่ดีขึ้นครับนะฮะจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งมีผู้ป่วยและก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้หลายจังหวัดออกมามีมาตรการคุมเข้มนะครับรวมถึงมาตรการให้ประชาชนในพื้นที่ สี่สิบแปด จังหวัดใส่หน้ากากอนามัยก่อนออกจากเคหสถานโดยบทลงโทษผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามพรบโรคติดต่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประกอบไปด้วยข้อ เจ็ด วงเล็บ หนึ่ง และก็ข้อ สิบเอ็ด แห่งข้อกำหนดของออกมาตามความในมาตรา เก้า แห่งพรก.การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครับลงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามข้อ หนึ่ง นะครับจะเป็นความผิดตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด แห่งพรบโรคติดต่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับล่าสุดครับวันนี้ครับผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กระทรวงมหาดไทยได้มีการอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับจังหวัดที่ให้ประชาชนต้องใส่หน้ากากอนามัยออกก่อนออกจากบ้านครับจากเดิมนะครับมี สี่สิบแปด จังหวัด
อือฮึ
ซึ่งปรากฏว่าใน สี่สิบแปด จังหวัดนั้นไม่มีจังหวัดเชียงใหม่มีคนถามว่าเอ๊ะทำไมไม่มีไม่มีเชียงใหม่นะครับแต่ว่าล่าสุดนี้ครับอัปเกรดแล้วครับตอนนี้ครับ
นั่น
กลายเป็น ห้าสิบสอง จังหวัดนะฮะโดยจังหวัดภาคกลางและก็ภาคตะวันตกก็ประกอบไปด้วยกาญจนบุรี ปราจีนบุรี เพชรบุรี สุพรรณบุรี อยุธยา สมุทรสาคร ลพบุรี สมุทรปราการ ประจวบคีรีขันธ์ ชลบุรี สระบุรี ตราด นนทบุรี นครปฐม จันทบุรี กรุงเทพมหานคร ปทุมธานี ฉะเชิงเทรา อ่างแก้ว เอ่อ อ่างทอง และก็สระแก้วครับ
ครับ
นั่นคือภาคกลางและก็ภาคตะวันออกนะครับ ส่วนภาคใต้ก็ที่บังคับใช้ก็มีทั้งหมดนะฮะ สิบเอ็ด จังหวัดได้แก่สุราษฎร์ธานีตรัง นครศรีธรรมราช นราธิวาส ปัตตานี พังงา ภูเก็ต ระนอง สตูล สงขลา และก็ยะลาครับ ส่วนภาคเหนือมีคนถามหาเชียงใหม่ ตอนนี้เชียงใหม่เขาอัพให้แล้วนะครับ
ติดโผละ
หนึ่ง คือสุโขทัย สอง ตาก สาม เพชรบูรณ์ สี่ อุตรดิตถ์ ห้า ลำพูน หก พิษณุโลก และก็ เจ็ด เชียงใหม่ ส่วนอีสานบ้านเฮาของเรานี่มีทั้งหมด ยี่สิบ จังหวัดนะครับ จังหวัดที่บังคับต้องใส่แมสนะครับ มีทั้งหมด สิบสี่ จังหวัดครับ โดยจะต้องสวมแมสทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะครับ ออกจากเคหสถานถ้าเผื่อไม่สวมใส่ ปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับ มีหนึ่งก็คือยโสธร หนองคาย อุบลราชธานีเราได้รับเกียรติอยู่อันดับสามครับ ชัยภูมิ มหาสารคาม มุกดาหาร ศรีสะเกษ สุรินทร์ อุดรธานี เลย อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ นครพนม และก็ขอนแก่นครับ นี่เป็นข้อมูลที่อัปเดตล่าสุดจากกระทรวงมหาดไทยนะครับ ทีนี้ขณะเดียวกันทีนี้ครับ นอกจากจะบังคับใส่แมสแล้วครับ ยังมีห้า
ครับ
จังหวัดทีนี้ครับ
อืม
นั่นคือห้าม
ออก
ประกาศเคอร์ฟิวเลยครับผม
ครับ
ประกาศเคอร์ฟิวเลยก็คือ ห้า จังหวัดนะครับ อันนี้จากทางด้านข่าวสดเช่นเดียวกัน
ครับ
ทางด้านประชาสัมพันธ์ของกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยรายชื่อ ห้า จังหวัด ห้ามประชาชนออกจากบ้านนะครับ ตั้งแต่ สามทุ่มถึงตีสี่ครับ
ครับ
อ่า มาลุ้นดูซิว่า
ซึ่ง
อุบลเราจะมีไหมครับ
ก็มีห้า จังหวัดนะครับ ลุ้นดูนะครับว่าอุบลจะติดไหมนะครับ
ครับ ก็ประกอบไปด้วยมีจังหวัดนนทบุรีครับ นนทบุรี ปทุมธานี สุราษฎร์ธานี สมุทรปราการ และก็สมุทรสาคร
ครับ
แต่ว่ามีความแตกต่างกันในช่วงเวลานะครับ
อืมช่วงเวลานี้ไม่เหมือนกัน
นนทบุรีนี่ สามทุ่มถึงตีสี่ ปทุมธานีก็ สามทุ่มถึงตีสี่ ส่วนสุราษฎร์ธานีนี่คือ สี่ทุ่มถึงตีสี่
ครับ
สมุทรปราการ สามทุ่มถึงตีสี่ สมุทรสาคร ห้าทุ่มถึงตีสี่ครับ
อืม
มี ห้า จังหวัดนะครับที่ห้ามประกาศเคอร์ฟิวครับ
ครับถือว่าเคอร์ฟิวนะห้าจังหวัดนี้นะครับแต่เวลาไม่เหมือนกันครับ
ประกาศเคอร์ฟิวของจังหวัดนี้ครับ เวลาไม่เหมือนกันนะครับ อุบลเราเพียงแค่นะฮะ อุบลเรานี่ก็คือเพียงแค่
บังคับใช้
บังคับใช้สวมแมสนะครับผม
แมส ตัวแมสนะครับ
นะฮะ นี่ก็คือความคืบหน้านะครับของทางด้านโควิด สิบเก้า ที่เรารวบรวมมาให้เพื่อพี่น้องป้องปายได้รับทราบกันนะครับ
ครับ
และก็ขณะเดียวกันผมเองก็ได้รับข้อมูลจากทางด้านท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเองก็บอกว่าอยากจะให้ช่วยประกาศให้ด้วยนะครับ เรื่องของการของการฉีดวัคซีนนะครับ
อือฮึ
เพราะว่าบางคนนี้เกิดความตื่นตระหนกว่าฉีดวัคซีนแล้วจะมีอันตรายนะครับ
ครับ อือฮึ
ทางท่านนายแพทย์สตจเองก็ยืนยันว่าคือระหว่างฉีดกับไม่ฉีดนี่ครับ ฉีดนี่ปลอดภัยมากกว่าครับและก็เชิญชวนนะครับก็คือว่า
อืม
อยากให้พี่น้องประชาชนได้เรียนรู้มีความเข้าใจในการฉีดวัคซีนอาจจะมีผลข้างเคียงบ้างแต่ไม่รุนแรงเท่ากับการติดเชื้อนะครับ และก็ให้ชมคลิปนะครับอาการข้างเคียงของวัคซีนซีโนแวคครับโดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์ยงชัยนิรนนท์ภาควิชาอายุรศาสตร์และก็ศาสตราจารย์แพทย์หญิงกุลกัญญาโชคไพบูลย์กิจนะครับซึ่งท่านเองก็ส่งคลิปนะฮะมาให้ดูกันนะครับ
อือฮึ
ทีนี้การฉีดวัคซีนนะครับเขาก็จะมีการนี่ฮะ จะมีการเปิดตัวหมอพร้อม ไลน์ Official Account วี ทู ครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนก็คือวันพรุ่งนี้นะครับจะเปิดตัว ไลน์ Official แล้วนะครับโดยวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมจะเริ่มลงทะเบียนและก็จองรับวัคซีนเอ่อจองรับเวลาฉีดครับ
ครับ
นะฮะหนึ่ง พฤษภาคม เจ็ด มิถุนายนนะครับถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมฉีดวัคซีนระยะที่สองสำหรับนะครับแอสตราเซเนกากลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป นับถึงวันที่ หนึ่ง มกราคมปี หกห้า นะครับแล้วก็ผู้ป่วยเจ็ดกลุ่มเจ็ดโรคครับ เจ็ด มิถุนาถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ฉีดระยะที่สองครับอ่านี่คือกลุ่มนี้นะครับหกสิบ ปีขึ้นไป
ครับ
สิงหาคมปี หกสี่ ฉีดระยะที่สามครับสำหรับพี่น้องประชาชนทั่วไปอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีถึง ห้าสิบเก้า ปีครับ
ครับ
โดยวัคซีนที่จะฉีดนะครับ ก็มียี่ห้อซิโนแวคสปุกอ่าสปุกนิกไฟของรัสเซียแล้วก็ เอสตราเซเนกาและก็ตัวไฟเซอร์ครับ มีสีมีสี่ยี่ห้อครับฉีดนะครับตั้งแต่เดือนสิงหาคมไปแต่ว่าถ้าเผื่อมิยอนี่เป็นเพียงแค่แอสตราเซเนกาครับ
ครับ อือฮึ
นะฮะผู้ที่สูงอายุนะครับแล้วก็หลายคนก็กังวลใจกังวลใจบอกว่าเอ๊ะทำไมฉีดแล้วมีอย่างเมื่อวะเมื่อวานนี้ก็มีข้อถกเถียงกันนะฮะ
ครับเกิดภูมิแพ้
ข้อถกเถียงกันว่า มีอาการคือปากปิดปากเบี้ยวแล้วก็พูดจาไม่ได้นะครับมีอาการแพ้พูดง่ายๆนะครับ
อือฮึ ครับ
แต่ว่าทางด้านคุณหมอเองก็บอกว่าคือ เป็นอาการข้างเคียงและก็ตอนนี้อาการก็ปกติแล้วว่างั้นครับ
อือฮึเป็นช่วงระยะสั้น
ครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็มีคนพูดอีกว่ามีนี่วันนี้ลงข่าวของไทยรัฐครับ
อือฮึ
บอกว่าฉีดแล้ว
เป็นยังไงครับ?
พยาบาลดับเหมือนกันครับเสียชีวิตเหมือนกันครับ
โอ้
แต่ว่าทีนี้พอไปพบไปตรวจแล้วนะครับส่วนใหญ่นี่บอกว่าคือดับนี่คือหรือว่าตายนี่เป็นเพราะว่าโรคประจำตัวคือไม่ได้เกิดจากการฉีดคือฉีดหรือไม่ฉีดมันก็จะตายอยู่แล้วพูดง่ายๆนะครับอะไรประมาณนั้นครับ
อืม อืม ครับ
ก็มาพอตายมาก็เลยก็เลยโยนบาปให้แก่วัคซีนทันทีเลยนะครับวัคซีนก็เลยรับเคราะห์แทนทีนี้ครับ
โยนบาปให้เลย ครับก็เลยโยนอุจจาระให้ทันทีเลย
<laughs> ครับผมนี่ก็เป็นคำชี้แจงนะครับเพราะฉะนั้นก็รับฟังนะฮะลองคิดดูว่าฟังไว้หูก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าเราเองก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงนะฮะแต่ว่าถ้าเผื่อคนที่ยืนยันก็เป็นนายแพทย์สทจท่านเองก็ยืนยันว่าระหว่างฉีดกับไม่ฉีดนะครับฉีดน่าจะมีความปลอดภัยไม่ใช่น่าจะนะมีความปลอดภัยมากกว่าแน่นอน
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ มากกว่าแน่นอนครับ
ครับผมอันนี้ก็ยืนยันมานะครับจากทางด้านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับ และเขาก็ยังมีการรับอัปเกรดรถของคุณนะครับเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยรวมทั้งการติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี แล้วล่าสุดนี้เสี่ยแจ้นะครับเกรงว่าจะรวยช้าไปครับก็เปิดเป็นตรอนะฮะก็คือสถานตรวจสภาพรถ รถยนต์เอกชนนะครับ อุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดโดยให้บริการทุกวันตั้งแต่สองโมงเช้ายันห้าโมงเย็นครับและก็เป็นการให้บริการแบบ one stop service ครับมาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับทำพรบต่อทะเบียนตรวจสภาพขอใบรับรองการติดตั้งแก๊ส แอล พี จี เอ็น จี วี รับประกันภัยรับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามและที่เป็นไฮไลท์ครับ รับฝากต่อทะเบียนครับ
คือ อื ม
นี่เขาเรียกว่า one stop service อย่างแท้จริงนะครับ เรียกว่าเอกสารมาคนมาเงินมารถมาครับที่เหลืออุบลสวิตจัดการให้ครับและพอบริหารจัดการเรียบร้อยก็โทรแจ้งเลยอาคุณชลทิศเรียบร้อยและกรุณามารับเอกสารคืนได้ที่อุบลเซอร์วิสถนนคลังอาวุธโทรสอบถามก่อนก็ได้นะครับงั้นครับศูนย์หกสอง
อืม
สองศูนย์หนึ่ง ห้าห้าหนึ่งศูนย์ครับ
สะดวกสบายทีเดียวนะครับ ส่วนคุณฟังใดนะครับอยากได้ลูกบอลอีลิทไฟนะครับไปป้องกันอัคคีภัยที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับ แนะนำลูกบอลอีลิทไฟนะครับ ซึ่งลูกบอลอีลิทไฟนะครับเป็นนวัตกรรมของคนไทยนะครับเป็นลูกบอลดับเพลิงอัจฉริยะนะครับผลิตโดยคนไทยใช้งานสะดวกสบายนะครับแค่โยนลูกบอลอีลิทไฟเข้าในกองเพลิงหรือคุณผู้ฟังนะครับจะแขวนลูกบอลอีลิทไฟไว้ในจุดเสี่ยงที่อาจจะเกิดเพลิงไหม้เมื่ออีลิทไฟเจอความร้อนเขาจะระเบิดตัวเองมานะครับสารเคมีที่ใช้ในการดับเพลิงก็ระเบิดออกมาดับไฟอย่างง่ายดายทีเดียวนะครับฝากถึงหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนพี่น้องประชาชนนะครับอยากได้ลูกบอลอีลิทไฟไปป้องกันอัคคีภัยที่บ้านที่สำนักงานคุณนะครับโทรศัพท์มาหาเราได้ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สามและก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ สี่ สองครับ
ส่วนผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีครับ
ในสถานการณ์โควิดเช่นนี้นะครับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับมีญาติพี่น้องหรือคุณผู้ฟังเองนะครับมีความอยากจะสร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเองในเรื่องของการค้นหาเชื้อโควิดนะครับไปตรวจได้เลยนะครับที่โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีนะครับ ทางโรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีนะครับเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งเดียวในจังหวัดอุบลนะครับที่ผ่านการรับรองมาตรฐานการตรวจเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จากทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับและก็เป็นแห่งแรกของอีสานใต้ด้วยนะครับที่นี่เขาบริการในเรื่องของการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับโดยเครื่องมือทันสมัยรู้ผลทันใจทีเดียวนะครับนอกจากนั้นจะเป็นสถานที่กักตัวนะครับเฝ้าระวังผู้เดินทางกลับจากต่างประเทศให้บริการชาวต่างชาติและชาวไทยที่จะเข้าราชอาณาจักรนะครับท่านใดที่มีความสงสัยอยากจะไปตรวจโควิดนะครับไปได้เลยที่โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีนะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สองแปดศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ แล้วก็ ศูนย์สี่ห้า สองแปดศูนย์ ศูนย์ห้าห้า ครับ
ครับ แล้วก็โดยเฉพาะผู้ที่ป่วยนะครับ หรือว่า
อือฮึ
อาจจะมีอาการและสงสัยเขาเรียกเป็นแพนิค
ครับ
ว่าตัวเองจะติดเชื้อหรือไม่ก็สามารถที่จะไปตรวจได้นะครับ และก็ค่าบริการก็แน่นอนนะครับ เป็นโรงพยาบาลเอกชนก็จะมีการดูแลเป็นอย่างดีครับผม